นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กาสะ อัจจโย
อาจโย
โนพันเต
โนพันเต
อัจจคมา
อัจจคมา
ยะถาพาเล
ยะถาพาเล
ยะถามุนเห
ยะถามูลเห
ยะถาอกุศเลยมะ
ยะถากุสเลยมะ
ยังกรัมหา
ยังกรัมหา
เอวังพันเต
เอวังพันเต
อัจจโยโน
อัจจโยโน
ปฏิคันหทะ
ปฏิคันหัตถะ
อายะติง
อายะติง
สังวเรยมะ
สังวเรยมะ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ที่ได้กระทำความผิด
ที่ได้กระทำความผิด
อกุศลเข้าสิงจิต
อกุศลเข้าสิงจิต
ให้กระทำผิด
ให้กระทำผิด
พูดผิดคิดผิด
พูดผิดคิดผิด
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
เคยลบหลู่พระพุทธ
เคยลบหลู่พระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
สมมุติสงฆ์
สมมุติสงฆ์
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
ลบหลู่บิดามารดา
ลบหลู่บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ผู้มีพระคุณทุกท่าน
ผู้มีพระคุณทุกท่าน
ลบหลู่เทพทรงองค์เทพ
ลบหลู่เทพทรงองค์เทพ
และองค์พรหมทั้งหลาย
และองค์พรหมทั้งหลาย
ลบหลู่พระธรณี
ลบหลู่พระธรณี
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
พระแม่โพธิ์ศพ
พระแม่โพธิ์ศพ
พระเพลิง
พระเพลิง
พระพราย
พระพราย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ในหมื่นโลกธาตุ
ในหมื่นโลกธาตุ
ในแสนโกฏจักรวาล
ในแสนโกฏจักรวาล
ในอนันตจักรวาล
ในอนันตจักรวาล
ไม่ละอายบาป
ไม่ละอายบาป
ไม่เกรงกลัวต่อบาป
ไม่เกรงกลัวต่อบาป
ซุบซิบนินทาใส่ร้าย
ซุบซิบนินทาใส่ร้าย
ป้ายสีผู้อื่น
ป้ายสีผู้อื่น
ชอบเพ่งโทษ
ชอบเพ่งโทษ
แล้วโยนความผิดให้ผู้อื่น
แล้วโยนความผิดให้ผู้อื่น
ยุยงส่งเสริม
ยุยงส่งเสริม
ให้แตกความสามัคคี
ให้แตกความสามัคคี
ชอบนำเรื่องราวที่ไม่จริง
ชอบนำเรื่องราวที่ไม่จริง
ไปขยาย
ไปขยาย
ใส่ความให้ผู้อื่นเข้าใจผิด
ใส่ความให้ผู้อื่นเข้าใจผิด
ชอบคิดเข้าข้างตัวเอง
ชอบคิดเข้าข้างตัวเอง
เสมอว่า
เสมอว่า
คนนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้
คนนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้
คนนี้จะต้องเป็นอย่างโน้น
คนนี้จะต้องเป็นอย่างโน้น
ใจคิดคดทรยศ
ใจคิดคดทรยศ
หักหลังเพื่อนฝูง
หักหลังเพื่อนฝูง
และผู้มีพระคุณทั้งหลาย
และผู้มีพระคุณทั้งหลาย
วิบากกรรมอันใด
วิบากกรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
เคยติดสินบนไว้
เคยติดสินบนไว้
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เทพเจ้าเหล่าเซียน
เทพเจ้าเหล่าเซียน
พระองค์ใด
พระองค์ใด
พูดผีปีศาจ
ผู้ผีปีศาจ
อสุรกาย
อสุรกาย
ยักษ์มารเหล่าใด
ยักษ์มารเหล่าใด
อาทิตย์สมานกาย
อาทิสมานกาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
เทพพรหมทุกชั้นฟ้า
เทพพรหมทุกชั้นฟ้า
เจ้าพ่อเจ้าแม่
เจ้าพ่อเจ้าแม่
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
ผีสางนางไม้ท่านใด
ผีสางนางไม้ท่านใด
ได้แก้บนไปแล้วก็ดี
ได้แก้บนไปแล้วก็ดี
หลงลืมไม่ได้แก้บนก็ดี
หลงลืมไม่ได้แก้บนก็ดี
เจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี
เจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี
เป็นหนี้ผูกพันกันมา
เป็นหนี้ผูกพันกันมา
ในอดีตชาติ
ในอดีตชาติ
เป็นร้อยชาติ
เป็นร้อยชาติ
พันชาติ
พันชาติ
หมื่นชาติ
หมื่นชาติ
แสนชาติ
แสนชาติ
จะนับประมาณไม่ได้
จะนับประมาณไม่ได้
แม้ในชาติปัจจุบัน
แม้ในชาติปัจจุบัน
เป็นการไม่สมควร
เป็นการไม่สมควร
เหมือนหนึ่งเป็นการต่อรอง
เหมือนหนึ่งเป็นการต่อรอง
กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
บัดนี้
บัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสำนึกผิด
ขอสำนึกผิด
ในการกระทำทั้งปวงด้วยกายวาจาใจ
ในการกระทำทั้งปวงด้วยกายวาจาใจ
ขอให้ท่านทุกรูป
ขอให้ท่านทุกรูป
ทุกนามทุกจิต
ทุกนามทุกจิต
ทุกวิญญาณ
ทุกวิญญาณ
ทุกภพ
ทุกภพ
ทุกภูมิ
ทุกภูมิ
โปรดงดโทษอโหสิกรรม
โปรดงดโทษอโหสิกรรม
ให้เป็นอภัยทาน
ให้เป็นอภัยทาน
ให้ขาดจากกัน
ให้ขาดจากกัน
ในชาตินี้
ในชาตินี้
เพื่อจะได้
เพื่อจะได้
ไม่ติดภพติดชาติ
ไม่ติดภพติดชาติ
ติดภพติดภูมิ
ติดภพติดภูมิ
ไปในชาติหน้าอีกต่อไป
ไปในชาติหน้าอีกต่อไป
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักสำรวม
จะสำรวม
ระวัง
ระวัง
ไม่ขอติดสินบน
ไม่ขอติดสินบน
อีกต่อไป
อีกต่อไป
จะอธิษฐาน
จะอธิษฐาน
ขอพรเพียงอย่างเดียว
ขอพรเพียงอย่างเดียว
ลูกขอกราบ
ลูกขอกราบ
อาราธนา
อาราธนา
และอัญเชิญ
และอัญเชิญ
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระธรรมและพระสงฆ์
พระธรรมและพระสงฆ์
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ทวยเทพทั้งหลาย
ทวยเทพทั้งหลาย
ทั้งสิบไม่เอาคำนี้มนุษย์เขียนผิด โปรดจงมาเป็นสักขีและพยาน
โปรดจงมาเป็นสักขีและพยาน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เอ่ยชื่อสกุล ขอถอนคำอธิษฐาน
ขอถอนคำอธิษฐาน
ที่ผิด
ที่ผิด
และคำสาปแช่งทุกชนิด
และคำสาปแช่งทุกชนิด
ด้วยจิตริษยา
ด้วยจิตริษยา
อาฆาตพยาบาท
อาฆาตพยาบาท
ด้วยความโลภ
ด้วยความโลภ
ความโกรธ
ความโกรธ
ความหลง
ความหลง
จองร้างจองผลาญ
จองล้างจองผลาญ
เบียดเบียนผู้อื่น
เบียดเบียนผู้อื่น
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
มีอวิชชา
มีอวิชชา
ตัณหา
ตัณหา
อุปาทาน
อุปาทาน
มานะทิฏฐิ
มานะทิฏฐิ
กิเลส1,500
กิเล ตัณหา
ตัณหา108
ตัณหา108
โดยรู้เท่าไม่ถึงการ
โดยรู้เท่าไม่ถึงการ
ชอบอธิษฐานในสิ่งผิด
ชอบอธิษฐานในสิ่งผิด
และสาปแช่ง
และสาปแช่ง
ด้วยความหลงผิด
ด้วยความหลงผิด
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถอนณบัดนี้
ขอถอนณบัดนี้
อิมัง
อิมัง
สัจจวาจัง
สัจจวาจัง
มิจฉาทิฏฐิ
มิจฉาทิฏฐิ
อธิฐานัง
อธิฐานัง
ปัจจุทรามิ
ปัจจุทรามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
สัจจวาจัง
สัจจวาจัง
มิจฉาทิฏฐิ
มิจฉาทิฏฐิ
อธิฐานัง
อธิฐานัง
ปัจจุทรามิ
ปัจจุทรามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
สัจจวาจัง
สัจจวาจัง
มิจฉาทิฏฐิ
มิจฉาทิฏฐิ
อธิฐานัง
อธิฐานัง
ปัจจุทรามิ
ปัจจุทรามิ
คำอธิษฐานใดๆคำสาปแช่งใดๆที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน
คำอธิษฐานใดๆคำสาปแช่งใดๆที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน
ถึงแก่ความวิบัติ
ถึงแก่ความวิบัติ
พลัดพราก
พลัดพราก
หรือถึงแก่ความตาย
หรือถึงแก่ความตาย
ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้
ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้
ณถอนโมถอน
ณถอนโมถอน
พุทถอนทาถอน
พุทถอนทาถอน
ยะถอน
ยะถอน
ต้องคำสาปให้ม้วยมอน
ต้องคำสาปให้ม้วยมอน
ถอนด้วยนะโมพุทธายะ
ถอนด้วยนะโมพุทธายะ
ยะทาพุทโมนะ
ยะถาพุทโมนะ
คำสาปแช่งอันใด
คำสาปแช่งอันใด
คำอธิษฐานอันใด
คำอธิษฐานอันใด
ที่คนอื่นสาปแช่งเราไว้
ที่คนอื่นสาปแช่งเราไว้
เพราะต้องคำสาป
เพราะต้องคำสาป
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ถึงแก่ความวิบัติต่างๆทั้งในอดีตชาติ
ถึงแก่ความวิบัติต่างๆทั้งในอดีตชาติ
และในปัจจุบันชาติ
และในปัจจุบันชาติ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถอนณบัดนี้
ขอถอนณบัดนี้
ณศูนย์โมศูนย์
ณศูนย์โมศูนย์
พุทธศูนย์ทาศูนย์
พุทธศูนย์ทาศูนย์
ยะศูนย์
ยะศูนย์
ต้องคำสาปทั้งมวล
ต้องคำสาปทั้งมวล
ศูนย์ด้วยนะโมพุทธายะ
ศูนย์ด้วยนะโมพุทธายะ
ยะราพุทธโมนะ
ยะราพุทโมนะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออำนาจพลังทิพย์
ขออำนาจพลังทิพย์
พลังธรรม
พลังธรรม
พลังจักรวาล
พลังจักรวาล
พลังฟ้าดิน
พลังฟ้าดิน
พลังสุริยันจันทรา
พลังสุริยันจันทรา
ดารารัศมี
ดารารัศมี
พลังเทพพลังบุญ
พลังเทพพลังบุญ
อันศักดิ์สิทธิ์
อันศักดิ์สิทธิ์
พลังเทพผู้ทรงฤทธิ์
พลังเทพผู้ทรงฤทธิ์
สถิตอยู่ในทิศทั้งหลาย
สถิตอยู่ในที่ทั้งหลาย
พลังอริยสงฆ์เจ้า
พลังอริยสงฆ์เจ้า
พลังพระธรรมเจ้า
พลังพระธรรมเจ้า
พลังพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พลังพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
โปรดแผ่พลังรัศมีธรรม
โปรดแผ่พลังรัศมีธรรม
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
หมดทุกข์หมดโศก
หมดทุกข์หมดโศก
หมดโรคหมดภัย
หมดโรคหมดภัย
สัพพะเคราะห์วิบากกรรมอันใด
สัพพะเคราะห์วิบากกรรมอันใด
จงพินาศสูญไป
จงพินาศสูญไป
และพ้นจากคำสาปแช่งทั้งปวง
และพ้นจากคำสาปแช่งทั้งปวง
นำตนให้พ้นทุกข์
นำตนให้พ้นทุกข์
ประสบสันติสุขอย่างแท้จริง
ประสบสันติสุขอย่างแท้จริง
และดับทุกข์ได้
และดับทุกข์ได้
ในที่ทุกๆสถาน
ในที่ทุกๆสถาน
ในการทุกเมื่อเทิน
ในการทุกเมื่อเทอญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
หากเคยกระทำ
หากเคยกระทำ
กรรมอันใดเอาไว้
กรรมอันใดเอาไว้
อกุศลจิตทั้งหลาย
อกุศลจิตทั้งหลาย
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
มีจิตอันเป็นโลภะ
มีจิตอันเป็นโลภะ
หากเคยมีเรื่องราว
หากเคยมีเรื่องราว
อยากมีอยากได้
อยากมีอยากได้
อยากเด่นอยากดัง
อยากเด่นอยากดัง
อยากเอาเข้ามาใส่ตัว
อยากเอาเข้ามาใส่ตัว
หากเคยคิดชั่ว
หากเคยคิดชั่ว
เอาของผู้อื่นแบบเจตนา
เอาของผู้อื่นแบบเจตนา
ไม่ว่าจะเป็นวิถีทางใดก็ตาม
ไม่ว่าจะเป็นวิถีทางใดก็ตาม
ผิดศีลผิดธรรม
ผิดศีลผิดธรรม
ผิดทำนองครองธรรม
ผิดทำนองครองธรรม
ผิดอารยธรรม
ผิดอารยธรรม
ผิดประเพณี
ผิดประเพณี
ข้าพเจ้านี้
ข้าพเจ้านี้
ขอให้ชื่อของข้าพเจ้า
ขอให้ชื่อของข้าพเจ้า
ถูกลบถูกเลือน
ถูกลบถูกเลือน
ถูกอภัยโทษ
ถูกอภัยโทษ
แห่งเมืองนรกภูมิแดนแรก
แห่งเมืองนรกภูมิแดนแรก
ที่จะได้รับ
ที่จะได้รับ
เป็นเปรตอสุรกาย
เป็นเปรตอสุรกาย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวาย
ขอถวาย
ใจแลกาย
ใจและกาย
ปฏิบัติไหม
ปฏิบัติใหม่
ให้เกิดมรรคให้เกิดผล
ให้เกิดมรรคให้เกิดผล
โดยการนำตน
โดยการนำตน
ขึ้นสู่ที่สูง
ขึ้นสู่ที่สูง
ด้วยจิตอันรู้อันใหม่
ด้วยจิตอันรู้อันใหม่
ด้วยเป็นปัญญา
ด้วยเป็นปัญญา
เดินตามทางพระพุทธเจ้า
เดินตามทางพระพุทธเจ้า
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
เป็นผู้เปลี่ยนแปลง
เป็นผู้เปลี่ยนแปลง
ถูกต้องถูกทาง
ถูกต้องถูกทาง
ขอให้คำนี้
ขอให้คำนี้
ส่งยังแดนนรกแดนแรก
ส่งยังแดนนรกแดนแรก
ลบชื่อข้าพเจ้า
ลบชื่อข้าพเจ้า
ได้รับอภัยโทษ
ได้รับอภัยโทษ
ในกึ่งพุทธกาล
ในกึ่งพุทธกาล
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
มีอกุศลจิต
มีอกุศลจิต
เป็นแดนที่สอง
เป็นแดนที่สอง
อันเป็นโทสะ
อันเป็นโทสะ
โกรธเกลียด
โกรธเกลียด
อาฆาต
อาฆาต
แค้น
แค้น
ชิงชัง
ชิงชัง
หึงหวง
หึงหวง
อารมณ์ไร้เมตตา
อารมณ์ไร้เมตตา
อารมณ์ไร้ปราณี
อารมณ์ไร้ปราณี
อารมณ์ไม่รู้ชั่วดี
อารมณ์ไม่รู้ชั่วดี
หากแดนนี้
หากแดนนี้
บันทึกข้าพเจ้า
บันทึกข้าพเจ้า
ขอ
ข
ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จงจดจำเอาไว้ว่า
จงจดจำเอาไว้ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักเปลี่ยนแปลง
จะเปลี่ยนแปลง
พฤติกรรม
พฤติกรรม
สำรวม
สำรวม
ระวัง
ระวัง
เรื่องของอารมณ์
เรื่องของอารมณ์
กายสังขาร
กายสังขาร
วจีสังขาร
วจีสังขาร
มโนสังขาร
มโนสังขาร
จักสำรวม
จักสำรวม
เป็นที่สุด
เป็นที่สุด
ให้รู้ดี
ให้รู้ดี
ให้รู้ถูก
ให้รู้ถูก
ให้รู้ชั่ว
ให้รู้ชั่ว
ให้รู้ชอบ
ให้รู้ชอบ
ให้รู้ในเรื่องอารมณ์
ให้รู้ในเรื่องอารมณ์
จักไม่ปรารถนา
จะไม่ปรารถนา
ให้มีเรื่องอารมณ์ไร้ความเมตตา
ให้มีเรื่องอารมณ์ไร้ความเมตตา
อีกต่อจากนี้
อีกต่อจากนี้
หากผล
หากผล
ของการเจตนาใหม่
ของการเจตนาใหม่
เป็นผล
เป็นผล
แก่จิตของข้าพเจ้า
แก่จิตของข้าพเจ้า
ขอให้ชื่อแลสกุลของข้าพเจ้า
ขอให้ชื่อและสกุลของข้าพเจ้า
ถูกลบถูกเลือน
ถูกลบถูกเลือน
โดยนายนิรยาบาล
โดยนายนเรียบาล
แห่งแดนนี้
แห่งแดนนี้
เป็นที่สุด
เป็นที่สุด
หากกึ่งพุทธกาล
หากฤดูกาล
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มีบารมี
มีบารมี
มีบุญ
มีบุญ
สุนทาน
สุนทาน
กุศลอันใด
กุศลอันใด
กรรมดีอันใด
กรรมดีอันใด
บารมีดีอันใด
บารมีดีอันใด
ที่เคยสร้างเอาไว้
ที่เคยสร้างไว้
แต่บังเอิญ
แต่บังเอิญ
ติดตัวมา
ติดตัวมา
หยาบช้ามา
หยาบช้ามา
จนกระทั่งครานี้
จนกระทั่งครานี้
มีเรื่องราว
มีเรื่องราว
จิตอันเป็นโมหะ
จิตอันเป็นโมหะ
หลงไหลใคร่รู้
หลงไหลใคร่รู้
ยังไม่รู้ชั่วชอบ
ยังไม่รู้ชั่วชอบ
ทำผิดทำเพี้ยน
ทำผิดทำเพี้ยน
ไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้อง
ตามเจตนาอันเป็นผลดีต่อตน
ตามเจตนาเป็นผลดีต่อตน
แดนนี้
แดนนี้
บันทึกข้าพเจ้า
บันทึกข้าพเจ้า
ให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสาบทแลสาบาน
ขอสาบทและสาบาน
ต่อหน้าเมืองมรก
ต่อหน้าเมืองนรก
พญายมราช
พญายมราช
นายนิรยาบาล
นายนิรยาบาล
ท้าวสุวรรณและท้าวสุวรรณ
ท้าวสุวรรณและท้าวสุวรรณ
บันทึกบุญบาปของข้าพเจ้า
บันทึกบุญบาปของข้าพเจ้า
จงรบ
จงรบ
โดยพลัน
โดยพลัน
หยุดสิ้นกัน
หยุดสิ้นกัน
จบการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน
จบการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักก้มหัว
จะก้มหัว
ไม่เอาตัวรอด
ไม่เอาตัวรอด
ก้มเพียงพระธรรม
ก้มเพียงพระธรรม
นำกรรมตนใหม่
นำกรรมตนใหม่
เกรงกลัวต่อชั่ว
เกรงกลัวต่อชั่ว
และทำแต่ดี
และทำแต่ดี
นับตั้งแต่วันนี้
นับตั้งแต่วันนี้
สัจจะข้าพเจ้า
สัจจะข้าพเจ้า
ต่อหน้าพญายมราช
ต่อหน้าพญายมราช
จงเป็นผล
จงเป็นผล
จงดลได้รับ
จงดลได้รับ
อภัยทาน
อภัยทาน
อภัยโทษ
อภัยโทษ
แห่งนรกภูมิ
แห่งนรกภูมิ
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
ยังมีเวลา
ยังมีเวลา
ยังเป็นมนุษย์ต่อ
ยังเป็นมนุษย์ต่อ
ขอคราวเคราะห์
ขอคราวเคราะห์
ขอเรื่องราว
ขอเรื่องราว
วิปโยค
วิปโยค
เรื่องราว
เรื่องราว
ทุกโศก
ทุกโศก
โรคภัย
โรคภัย
เรื่องราวร้ายๆจางคลายหายไป
เรื่องราวร้าย จางคลายหายไป
พ้นวิบัติ
พ้นวิบัติ
ในเรื่องสัพพทุกโศกโรคภัย
ในเรื่องสัพพทุกข์โศกโรคภัย
สัพพะเคราะห์เสนียดจันไร
สัพพเคราะห์เสนียดจัญไร
อันตรธานหายไป
อันตรธานหายไป
การมืดแปดด้านอันใด
การมืดแปดด้านอันใด
จบสิ้นกันที
จบสิ้นกันที
ด้วยวจี
ด้วยวจี
อันเป็นกุศล
อันเป็นกุศล
ของข้าพเจ้านี้
ของข้าพเจ้านี้
ตั้งสัจจะ
ตั้งสัจจะ
ตั้งสาบาน
ตั้งสาบาน
กับพญายมราช
กับพญายมราช
ต่อจากนี้
ต่อจากนี้
ข้าพเจ้านี้
ข้าพเจ้านี้
จะนำตน
จะนำตน
ให้พ้นชั่ว
ให้พ้นชั่ว
แต่ไม่พ้นดี
แต่ไม่พ้นดี
แต่จะดี
แต่จะดี
และสุดท้ายจะวางดี
และสุดท้ายจะวางดี
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ให้พวกเจ้านึกถึงชั่วที่สุดของตน ประมาณ 3 นาทีนะ
Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho.